วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ณ ท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นางพัฒนันยังตรง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี นายกำพลสิริรัตนนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี อัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เทียนพรรษาพระราชทานและผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน ถึงจังหวัดอุบลราชธานีโดยสายการบินไทยสมายล์เที่ยวบิน ดับเบิลยู อี สองแปด จากนั้นอัญเชิญประดิษฐานบนรถบุษบกและรถบุพชาติ เคลื่อนขบวนออกจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี ไปประดิษฐาน ณ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีข้าราชการทหารตำรวจ นักเรียนนักศึกษา และประชาชนร่วมในพิธี รอรับเทียนพรรษาพระราชทาน และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน เพื่อประดิษฐานไว้ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี และจะได้อัญเชิญเข้าร่วมขบวนในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นจะได้อัญเชิญนำไปทอดถวาย เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดเทศกาลเข้าพรรษา ณ วัดสุปัตตนารามวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เทียนพรรษาพระราชทาน เป็นเทียนหล่อสำเร็จ ประดับด้วยลายไทย ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สี่ นิ้ว สูงประมาณ หนึ่ง เมตร ทรงแปดเหลี่ยม คล้ายพานรองรับพระราชทาน พร้อมกับต้นเทียนสามอย่าง ได้แก่ใจฝ้าย สำหรับทำไส้เทียนหนึ่งใจ เทียนชนวน ทำจากขี้ผึ้งแท้หนึ่งเล่ม และไม้ขีดไฟหนึ่งกลัก เทียนพรรษาพระราชทานนี้ มีจุดเริ่มต้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ได้พิจารณาร่วมกันว่า การจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี เป็นงานใหญ่ระดับชาติ มีการจัดงานอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลานาน และมีการประชาสัมพันธ์ไปยังนานาชาติ จึงได้พร้อมใจกันกราบบังคมทูล และขอพระราชทานเทียนพรรษา จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า ในเทศกาลเข้าพรรษาเป็นกรณีพิเศษ นอกเหนือจากที่พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน แก่พระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครปกติ เพื่ออัญเชิญเป็นเทียนชัยมิ่งมงคล นำขบวนแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี และนำไปจุดบูชาพระรัตนตรัยในพระอารามหลวงแห่งใดแห่งหนึ่ง ในจังหวัดอุบลราชธานีต่อไป นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเทียนพรรษา แก่จังหวัดอุบลราชธานีตามความประสงค์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีในขณะนั้น นายประมูล จันทรจำนง พร้อมคณะ ซึ่งเป็นผู้แทนคณะกรรมการจัดงานเข้าเฝ้ารับพระราชทานเทียนพรรษา จากพระองค์ท่าน ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต ก่อนวันเริ่มงานประเพณีแห่เทียนพรรษา เจ็ด วัน ได้มีพิธีรับอย่างสมพระเกียรติ พร้อมอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นเทียนชัยมิ่งมงคลในงาน เป็นเทียนพรรษาต้นเดียวที่พระราชทานให้กับต่างจังหวัด และในขบวนแห่เทียนพรรษาต่อไป นับจากปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมา และในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานผ้าอาบน้ำฝน เพิ่มในพิธีอัญเชิญเทียนพรรษามาจนถึงปัจจุบัน